Make me feel so.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HallCoolGamer กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรนะครับผมก็คือคลิปลงดันนะครับผมอ่าจะเป็นการลงดันใช้ตัวของตัว Christian นะครับผมเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นิยมเล่นเท่าไหร่นะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตและทดลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า skill ulti มันเป็นอย่างไรนะครับผมหรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำคลิป ลองเล่น Christian ดูนะครับผมอ่าแล้วผมจะลงก็คือลงดันในโหมดของ Subway นะครับผมทุกคนปะเดี๋ยวเราเข้าด่าน Subway กันเลย ช้าก่อนน้องๆ ถ้าอยากเล่นเกมนี้พี่มีมาแนะนำเพียงแค่เข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า Zone โฟร์ Extreme และกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด Setup File เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถเล่นเกมเหมือนพี่ได้แล้วนะครับผมทุกคน หรือมีวิธีหนึ่งเพียงแค่น้องๆดูคลิปพี่ แล้วกดลิงก์ใต้ล่าง ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นเกมกับพี่ได้แล้วนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยเอาละครับผมตอนนี้อยู่หน้า Subway เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปครับเจ้าตัวนี้มันเป็นบอสที่แบบว่าสุดจะทนคนอย่างบอสนะ อ่าเดี๋ยวผมใช้ อี เอ็กซ์ พี คูณก่อนละกันผมลืมนะ มาไปจัดไปครับ ก็ผมยังไม่รู้นะว่า ulti มันเป็นยังไงนะทุกคน ลองดูละกัน ulti ไปก่อน อุ้ย อุ้ย ulti ไว้อยู่นะทุกคน ulti ล้มกด ulti แบบล้มกดเลยอะ่ะคือเป็นลมอะ่ะเออดูดิ นี่ วายุสลาตันนี่เป็นไงล่ะคนของฮาปะล่ะโหโนหนึ่ง เฮ้ยแต่แต่ผมคิดว่าเอาไปเล่นลงลงดันได้นะ ลงได้ไม่ใช่เดียวนะ มันก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แต่คนก็ มันมีจังหวะ กด skill E โอ้ยมันมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะทุกคน เอากด Q สามารถเอาออกเอ cancel ได้นะหลบได้อยู่นะผมคิดว่านะ มันแบบง้างง้างเท้าแบบกว่าจะใช้ไงดูดิเดี๋ยวผมให้ดูใหม่เนี่ยนะ ง้างเห็นนะทุกคนดูดูนะเนี่ย แต่ลมมันเบามากอะ แต่คือถ้าเกิดว่าเข้าในที่จุดที่แบบระยะใกล้ก็คือตายอ่า ประมาณนี้นะครับผมปะ ก็ลองให้ทุกคนได้ดูใหม่ ขอเอาตัวปืนนี้ก่อนละกัน เออโอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคนเจ้าตัว Christian ตัวนี้นะแต่คนนี้ไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่นะครับผมผมเห็นเราตามพวก เอ่ออะไรนะ พี วี พี ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ น้อย แล้วก็ลงดันก็ไม่มี นี่ลงอีกเห็นปะ โอ้แต่ก็รอดแบบโอเคตายนะครับผม คือตอนแรกผมรู้นึกว่ารอดนะ คือระยะใกล้เอ้ยระยะใกล้ๆอ่ะคือตายแน่นอนเนี่ยเห็นปะ ดู ตายแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าโจมตีระยะใกล้นะ ถ้าเกิดว่าระยะไกลมันไม่น่าตายเท่าไหร่นะผมคิดว่า ไปครับ เฮ้ยเนี่ยผมเข้าไปกลางเข้าไปกลางดงเปอร์เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายวายุสลาตัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ตายเยอะอยู่นะตายเยอะอยู่นะใช้ได้นะ ลูกเตะสลาตันโอ้ยตัวเดียวปะโถต้องหาทิศทางให้มันถูกนะทุกคน แต่หมูมันเหลือเลือดอยู่ว่ะ อ๋อมันเป็นลมแบบต่อเนื่องนะ คือแบบตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งก็โดนอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ คิดว่า ก็คือ skill หมู่ก็โอเคได้อยู่นะทุกคน ก็ผมมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมมาไปครับด่านต่อไปด่านเจ็ดละอย่างไว โอ้ยตัวนี้แม่ดูดูผมเข้าระยะใกล้ดูเลย นี่ ว่าแต่แต่ว่าผมคิดว่าเท่นะโคตรเท่เลยทุกคน คือแบบเท่จัดอะ คือตัวก็เท่แล้วก็หล่อหน้าตาดีอยู่นะเนี่ยโอ้โห เอาเอาเอาผมจัดการปืนก่อนมือปืนก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงผมไม่พักเลยเฮ้ยนี่ลมไปดิ มาดิครับผมนี่ เตะรั่วไปสองที อืม ต่อไปด่านอะไรครับ โอ้ยด่านนี้ตัวนี้ผมไม่ชอบเลยว่ะทุกคน เออ รอดได้ไงวะ มาดิ เออเห็นปะลมมันต่อเนื่องทุกคน แบบเขาเรียกว่าอะไรเงี้ย แบบว่าอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งก็โดนแบบว่าภายในระยะแบบใกล้ๆกันนะครับผม ไปครับ นี่วายุสลาตันเอาตายสี่ไปดิ เราลงไปคุยกับล่างมะม่วงซะแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูบอสกันผมก็อยากรู้ว่าบอสมันจะเป็นยังไงนะ มาดิ มาดิครับ ไอ้แก่รอดได้ไงวะ ไอ้แก่รอดได้ไงหืม เมื่อไหร่จะถึงบอสเนี่ยอ๋อถึงแล้วนะทุกคนไวมาก โอเค เดี๋ยวเราดูบอสกัน เออตอนนอนผมยังไม่ลองให้ทุกคนได้ดูลืมลืมดูตอนนอน ถ้าเตะตัดขาดแล้วเขานอนแบบ ติดสถานะ โอ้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  นี่เอ้ยไอ้บอสหลบไม่ได้ว่ะทุกคน อ๋อหลบได้อยู่ดีว่ะ มันก็หลบได้อยู่ดีว่ะ แล้วจังหวะนี้ไอฮอนยังไง เตะสวนไม่ได้นี่ไม่ต้องบินหรอกนะไม่ต้องไม่ต้องบิน เตะสวนโอ้ยหลบไม่ได้โอ้โหมันสวนวะมันสวนผมปะ เฮ้ย หลมกด โอ้ เบื่อปืนจริงเหรอผมอะโคตรเบื่อปืนเลยทุกคน ตอนนี้ใช้น้ำยารัวๆเลยนะ เตะห่างๆเอ้ยเตะห่างก็พอได้อยู่ เฮ้ยยิงไม่เลิกเลยเฮ้ย ได้ได้ได้เตะเตะห่างผมคิดว่าได้อยู่ โอเคเขานอนแล้วนะ เอานอนก็ได้อยู่ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยบอสเราลงไปคุยล่างหมดกันแล้ว แต่กุญแจมาแต่ประเด็นกระเป๋าเต็ม เก็บก่อนเก็บกุญแจก่อน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเจ้าตัว Christian นะครับผมก็ตอนนอนก็สามารถใช้ได้อยู่เหมือนกันนะทุกคน เลือกของสักครู่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นรองเท้าออกทางซ้ายทำไมกดตรงกลางออกกลางวะเฮ้ย งง งงแล้วก็งงงง โอเคตอนนี้อยู่ด่านโจ๊กเกอร์แล้วทุกคน ก็อย่าไปรอลองโจ๊กเกอร์กันต่อนะครับผม วะ โจ๊กเกอร์นี่ต้องทำให้นอนนะ ผมไม่เคยผ่านระดับ S เลยมันต้องบวก ของเยอะเลยนะครับผม อุ้ยอย่างเยอะเลย มา Christian เราไหวอยู่แล้วทุกคนสบายอะ เปิดไปก่อนเลย แล้วโดนยกจังหวะนี้ยังไง เอาโดนอีกเหรอ เตะล้มกด เตะล้มกด มันยังลุกมาอีกเหรอเพื่อ อ้าวหลบทำไมวะเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยโจ๊กกู ก็เตะล้มกดไปดีแต่มันเบานะ ตอนนอนเบาเบากว่าตอนตอนนั่งอีกอะไอตอนตอนยืนทุกคน มันก็ควงไม่เลิกเลยเฮ้ย ยังยังไม่เลิกควงอีก เตะไม่ได้ว่ะทุกคน อืม ยังไม่เลิกควงอีกเหรอเฮ้ย ควงเป็นว่าเล่นเลยเฮ้ย โดนโดนใช่ โอ้โหยังจะควงอีกเหรอเฮ้ยพอเถอะ เขาหยุดควงไง เบาเห็นปะ เบาเบาจัดเลยอ่ะ เฮ้ยลองเราผมลองผมลองเตะระยะไกลๆดิ เฮ้ยลมก็ไปอยู่นะ เอ้ยไปอยู่ไปอยู่ ลมไปอยู่ลมไปอยู่ลมไปอยู่ ตั้งท่าแล้วก็เตะเลย ไม่โดนหรอ <laughs> แต่แต่แต่ว่าลมลมมันไปอยู่นะทุกคนอันติอันติลมไปอยู่ นี่ โอ้ยโดนนะน่ะ รอกันรอจังหวะ ต้องหันหน้าให้ถูกด้วยแล้วผมหันหน้าผิดด้วยประเด็น หาจังหวะก่อนละกันไม่เป็นไรไม่สนแล้ว โอ้อะไรวีมควงไม่เลิกเลยเฮ้ย เออ มา โอ้โหควงไม่เลิกจริงๆนะครับผมจังหวะนี้โจ๊กเกอร์เรา ดูดิโอ้โห อืมอย่าควงไม่เลิกอีกโอ้แล้วโดนจังหวะนี้อืม ยังจะควงไม่เลิก เตะสวนก่อนละกัน โอ้ไม่เลิกจริงว่ะทุกคน แล้วมันควงผมไม่เลิกไง เอ๊ะ ไม่ตายเหรอ เออเรียบร้อยโอ้โหใช้เวลาไปตั้งนาน สามนาทีกว่าทุกคน ถือว่ามัน ยังไงอ่ะก็คือเอาไปลงดันก็ยังพอได้อยู่ลงดันแบบหมู่ๆนะครับผมหรือว่าเอาไปเล่นแบบ พี วี พี ก็ได้นะครับผมทุกคนเจ้าตัว Christian นะครับผมก็สามารถไปซื้อในการที่ช็อปได้นะครับผม แต่ส่วนข้างนอกไม่มีขายนะครับผมคนไม่เอามาขายกันเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าคนเล่นน้อยนะครับ อ่าได้ฉายาอะไรวะเนี่ยโอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมกับการลงดัน Subway กับเจ้าตัว Christian ที่ผมเอามานำรีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.